ครับวันนี้ก็อยู่กับสายชนคนบ้านๆครับ วันนี้มาที่บ้านจบกครับ มาดูยันม่ามาออกบูธสาธิตเกี่ยวข้าว ที่นาของคุณเกียร์ครับ คุณเกียร์พระไม่งาม บ้านจบกตำบลโคกยาง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้เอารุ่น YH 700 ครับ
กาไปกี่ตือ
ยันม่า ข้าวล้มครับเนี่ย มีระบบยกตัวด้วย ถ้ามีน้ำก็ยก ถ้าไม่มีน้ำเราก็ไปธรรมดาก็ได้นะ นี่ครับโล่ง
ได้แรงมาด้วย รถในลูกศิษย์
เยอะเด้ปะเนี่ย ร่วงน้อยมากครับ ผู้ชมเริ่มมาแล้วครับ
อะไรด้วยอะไรด้วย
ยกตัวได้ครับ คล่องมาก ที่ดูแล อีสานตอนล่างเนี่ย สุรินทร์ศรีเกษ
สุรินทร์ศรีเกษอุบลครับ
ครับ3 จังหวัด4 จังหวัด
ยโส4 จังหวัด
ครับ แล้วก็ออกบูธตลอด
ครับ
ช่วงนี้
ครับออกตลอดช่วงนี้งานเยอะครับ
แนะนำสินค้าตัวใหม่
ครับ
ตัวใหญ่สุดรุ่นไหนพี่
118ครับ
118มันตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ตัวนั้นอยู่ประมาณ ถ้าไม่ใช่ตู้แอร์1.6 ล้าน ตู้แอร์1.7 ล้าน ครับ
แพงกว่ากันนิดหน่อย
ครับ
ครับ มีคนถามอยู่หลายเจ้าอยู่เลยผมไม่รู้บอกว่าเดี๋ยวผมถามให้ เพื่อนๆก็ได้ยินแล้วครับว่าราคาเท่าไหร่ ตู้ไม่ใช่ตู้แอร์ก็1.6 ล้านนะ118ถ้าเป็นตู้แอร์ก็1.7 ล้าน แบบนี้แหละผู้หญิงขับได้ ชอบช่วงล้อเนี่ย ล้อมันยกได้อ่ะ
ใช่ครับผม สำหรับไอ้นามาพื้นที่แบบว่ามันไม่เสมออ่ะมันจะปรับ สมดุลไอ้หน้าเกี่ยวของมันเอง
มันจะสมดุลเองเลย
ครับผมใช่
ดีเนาะ เทคโนโลยีรุ่นใหม่เนี่ย ดีมาก
การดูดร่วงมันจะ น้อยกว่า
การดูดร่วงก็ใช้ได้อยู่จัดว่าใช้ได้อยู่ ท่านพี่ มาดูรถบ่ สวัสดีครับ วันนี้มาสายเนาะคนมารอเพียบเลยวันนี้
หนูมัวแต่เอาของอยู่ค่ะ
อ้าว นัดผิดวันด้วย
ว่าก็ตอนแรกมันมีงานแทรกเข้ามาค่ะ
เออ
ก็เลื่อน บอกกระทันหัน
เห็น ผมก็ปล่อยทาง Facebook แก้ข่าวเมื่อเช้าอ่ะ วันนี้เอามารุ่นเดียว
เอามารุ่นเดียวค่ะเครื่องอัดฟางตอนนี้คือ ไม่มีตัวไหนว่างเลยเพราะว่าเขาจอง
คนสนใจเครื่องอัดฟางเยอะมาก
ใช่นั่นแหละ
ครับ
หน้ากว้าง2 เมตร แม่จะลงทะเบียนให้หนูหน่อย ลงทะเบียนให้หนูหน่อย หน้ากว้าง2 เมตร หน้ากว้าง2 เมตรได้1 ตัน
กี่ตันกี่ตันกี่ตัน
1 ตัน 1 ตัน 1 ตัน
สนใจไหม
สนใจอยู่
เขาให้ตามไปเอาที่บ้าน เขาให้ตามไปเอาที่ร้านเลย
ต้องไปเอาเลยเนี่ยจองรายงานส่วนลดตั้ง100,000ตอนนี้เป็นรถตัวใหม่รุ่นใหม่เลยเพิ่งออกมา อันนี้จะเป็นตัวเล็กสุด70แรง หน้าเกี่ยวก็อยู่ที่2 เมตรอุ้มได้1 ตันค่ะ
วางดาวประมาณเท่าไหร่
อันนี้วางบางดาวที่320,000
32
งวดก็อยู่ประมาณ200,000กว่าบาท200,000นิด
กี่ปี
ๆ5 ปีค่ะ
รวมยอดไปแล้วตกเท่าไหร่
รวมยอดไปแล้วก็ทั้งหมดก็น่าจะ2 เอ้ยล้านกว่าอยู่เพราะว่า ตอนเนี้ยตัวรถมันก็อยู่ที่1,200,000ค่ะถ้ารวมก็ประมาณ230,000 240,000ได้อยู่มั้ง เอ้ย ใช่1,200,000กว่าได้อยู่
แล้ววันนี้มีที่เดียวเหรอมาตรงนี้ที่เดียว
ใช่ค่ะมาที่เดียวแล้วก็พรุ่งนี้จะมีที่ จอมพระค่ะ
เส้นจอมพระ
ใช่ค่ะอยู่ที่เส้นจอมพระนั่นแหละ
เพื่อนๆทางนู้นสนใจก็ตามไปดูได้เลย
ตามไปดูได้ค่ะ
ครับ
หนูจะมา
เอาเครื่องอัดฟางมา
หนูจอง
บางคนเขามีรถไถแต่เขาอยากได้เครื่องอัดฟางอย่างนี้นายตะอูเดือด
อ๋อ ก็เดี๋ยวยังไงถ้าหนูเอาเครื่องอัดฟางมาลงเดี๋ยวยังไงหนูจะแจ้งพ่ออีกทีหนึ่งค่ะ
อย่าเรียกพ่อหรือเรียกพี่ได้ไหม
เรียกได้ค่ะ
น่า
โทรศัพท์เรียกสิเพราะเดียว ผมว่าโอ้แกกันนั่นเลยเนี่ย
มีเมียที่ไหนตู
หายเรื่องถูกแล้วเนี่ยพ่อผมนอนอยู่นั่นน่ะ
นานี่หนุ่มโสดนะหนุ่มโสดไม่มีเมีย
พ่อผมไม่ถูกแล้วพ่อแกไม่สบาย
YH 1180ใช่ไหมคะ
เออใช่ใช่
1,750,000
ยังไงก็ติดต่อได้นะคะ
ครับ
0614461044 ค่ะ ส้มนะคะ
เฉพาะเครื่องอย่างเดียว
อะไรนะคะ
เฉพาะเครื่องอย่างเดียวอะไรเกียร์
เสียอย่างเดียวไม่เปิดแมสให้ดูความสวยเนาะ
ไม่ได้แต่สองคนน่ะ
อยู่ที่สำนักงานสุรินทร์ที่ภาษาสุรินทร์
สำนักงาน สุรินทร์ ศรีไพศาลยันมาสุรินทร์อยู่ตรงเยื้องๆบิ๊กซีนะคะ
ชื่อก่อนลงทะเบียนก่อน
ถ้าใครสนใจจะทดลองขับหรือยังไงก็โทรหาส้มได้เลย
ครับ
ค่ะ
เกียร์
คนสวยๆนี่ชอบนะ ตา ตา คนสวยๆนี่ตาดิ
จะของนานะ
เอา 118 ไป มันจะดี มันจะใหญ่ มันจะบึกบึนไง มาลุยข้าวหนาๆ นี่ เรดิโอบอยเทสเหรอ ฮะ
ยังไม่ เครื่องมันนิ่งนะ
ดูคนละฝั่งครับ เดี๋ยวผมขี้เกียจเดินไปฝั่งนู้นครับ ตรงนี้ เดี๋ยวสักครู่ผมจะเดินอ้อมไปฝั่งนู้นไปดักหน้าครับ ตอนนี้มาดูข้างหน้าครับ แบบเต็มๆ เลย ข้าวยังหนืดอยู่ครับช่วงนี้ ครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆ มาชมยันม่าทดลองเกี่ยวประมาณนี้ครับ แล้วผมก็ต้องมีธุระไปต่ออีก ครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่รับชมช่องผมครับ สวัสดีครับ